โอเคครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ ยินดีจังที่ได้มาพบพวกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเรายกคลาสไปสามอาทิตย์ เราไม่เรียนติดต่อกันนะครับ ความรู้เราอาจจะเลอะเลือนกันไปบ้างเนาะ ครั้งที่แล้วเราเรียนค้างกันไว้ที่เรื่องของอาเซียน วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วที่เราไม่ได้เรียนกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเราจะเริ่มสั่งงานกันเลยอะเอางานเลยไหม
สอนก่อนเนี่ยอาจารย์สอนก่อน
โอ้แล้วถามว่าพวกเราเนี่ยมีความพร้อมกันจริงหรือเปล่าที่จะเข้าสู่อาเซียน มีความพร้อมจริงหรือเปล่าที่เราจะเข้าสู่ AEC การที่เราอยู่ในสังคมแคบๆที่เราเรียกว่าประเทศไทย แล้วต่อไปเราจะไปเจอกับสังคมที่มันใหญ่ขึ้น เรามีการรับมือ เรามีการปรับตัวกันมากแค่ไหน แล้วต่อไปเราจะใช้ชีวิตกันได้อย่างไร เราจบไปเราจะไปทำงานอะไร จบไปเราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะไปทำงานที่สิงคโปร์ เป็นปลัดอยู่ที่ลาว ไปเป็นนายอำเภอที่มาเลเซีย ก็ได้ใครจะไปรู้ อย่างนั้นเรามาลองทำงานสักงานหนึ่งดีกว่านะครับ ที่จะทดสอบว่าต่อไปคุณจะอยู่ใน AEC ได้หรือไม่ คุณจะอยู่ในความเป็นอาเซียนได้หรือไม่นะครับ งั้นอาจารย์ขอสั่งงานครับ น่าจะมีไตเติ้ลนะ อาจารย์ขอสั่งงานครับ ทำทำทำมา ขอสั่งงาน จับกลุ่ม กลุ่มละ กี่คนดี หกสิบคนเลยเหรอ อ๋อ จับกลุ่ม สิบคนก็ได้อะ ไปทำสารคดีก็ได้ หนังสั้นก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว จบปะนะครับ ที่เกี่ยวกับ AEC หรือความเป็นอาเซียน และอนาคตของประเทศไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ทวนนะ จับกลุ่ม สิบ คน ทำหนังสั้นสารคดี หรืออะไรก็ได้ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวยกเว้น PowerPoint นะครับ ที่เกี่ยวกับ AEC นะ แล้วก็อนาคตของตัวเราเอง ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นอาเซียนในวันต่อไป ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ ส่งเมื่อไหร่ ก่อน final โอเคนะครับ อาจารย์ของานนี้ก่อน final นะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบกัน โชคดีครับ see you bye bye
เฮ้ยงานอะที่อาจารย์สั่งข้างบนอะเอาไง
ก็เอาแบบที่เขาบอกกัน
ฮะ
เอาแบบที่เขาบอกไงก็ที่ทำเป็นเหมือนสารคดี
ทำสารคดีเหรอเออมีความคิดเห็นยังไง
สั้น
สั้นๆจะดีอ่ะ
ไม่เอา
วุ่นวายไหม
ยาก
ละครเวทีไหมเฮ้ย
ตัวแสดงไม่พอหนังสั้นอ่ะ
We are so ดิ
ฮะ
We are so
เอาแบบไหนนะ We are so
ทำไงทำไง
ก็นี่ไงที่เขาให้ถ่ายอ่ะถ่ายแล้วแบบไปสัมภาษณ์คนอ่ะแบบก็รู้เกี่ยวกับอาเซียนแค่ไหน
อะไรนะไม่ได้ยิน
ที่มันรู้เกี่ยวกับอาเซียนแค่ไหนอ่ะเอาแบบนั้นดิอืม
ฮะ
ที่ไปสัมภาษณ์อ่ะสัมภาษณ์คนอ่ะแบบรู้จัก
แล้วใครจะตอบ
ก็ต้องตอบอ่ะตอบก็ต้องตอบ
แล้วจะไปสัมภาษณ์ที่ไหน
แม่แม่ของ
ก็ในมอก่อนก็ได้ ถ้าเกิดก็สัมภาษณ์ทุกคนอ่ะในมอแล้วก็ข้างนอกก็ใครก็ได้
แม่ค้าตะกอยหน้ามอ
มะม่วงอ่ะ
แม่ร้านแกงกะหรี่อะนะ
เออแม่กูด้วย
อ่ะจากที่เราตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะไปสอบถามไปสำรวจบุคคลทั่วไปบุคคลภายนอกอะไรเงี้ยว่าเอเอซีเป็นยังไงอ่ะตอนนั้นเราไปกัน
อ้าวไปกันเลยดีกว่า
คุณลุงรู้จักสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนไหมคะ
สมาคม
AEC อะค่ะ
รู้จักครับ
คุณลุงคิดว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังคะกับการเข้าร่วมอาเซียน
คิดว่าก็เตรียมการกันเยอะนะคิดว่าพร้อมนะ แต่ว่า พวกเราเราลากๆข้างล่างข้างล่างนี้อาจจะไม่พร้อม
อะไรที่คิดว่ายังไม่พร้อมอะคะ
เรื่องเกี่ยวกับภาษา ของเราอะภาษา
แล้วคุณลุงพร้อมหรือยังคะ
เหรอพร้อมอะพร้อมพร้อมตลอดอะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
พร้อมก็ต้องพร้อม
น้ารู้จัก AEC ไหมคะ
AEC คืออะไรอะคะ
ก็คือประเทศไทยเนี่ยจะเข้าร่วมอาเซียนนะคะ
อ๋อ
พอรู้จักไหม เราคิดว่า ประเทศไทยพร้อมหรือยังกับการเข้าร่วมอาเซียน
อันนี้ป้าความรู้มันเล็กเพราะว่าทำงานแค่แม่บ้าน ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ไม่กล้าออกความคิดเห็น
อาเซียน
อาเซียนมีจริงเหรอลูก ป้าไม่เห็นชอบเลยอาเซียนอาเซียน กลัวได้ปิดนาน
ป้ารู้จักไหมคะ
หาไม่รู้
สมาคมอาเซียน
แล้วป้าคิดว่าถ้า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเข้ามาคือรวมสิบประเทศเข้ามา มันจะส่งผลอะไรต่อประเทศไทยบ้าง
ไม่รู้อะป้าไม่รู้จัก ป้าได้ยินแต่เขาบอกว่าจะปิดเทอมหกเดือนแล้วป้าไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ได้ขายของ
เออ มันจะเงียบมันจะอะไร
รู้จัก AEC ไหมคะ
ไม่รู้จัก
ที่สมาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
รู้จักถ้าพูดภาษาไทย ถ้าบอก AEC ไม่รู้เรื่อง
แล้ว AEC เอ้ย คิดว่าประเทศไทยพร้อมหรือยัง
ยัง
ทำไม
เด็กยังโง่อยู่เลย
แล้วคุณพร้อมหรือยัง
ยังผมก็ยังโง่อยู่เลย
ป้ารู้จัก สมาคมสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนไหมคะ
ไม่รู้จัก
แล้วเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่าคะที่ว่าประเทศไทยจะเข้าร่วมอาเซียนนะคะ
เคยได้ยินค่ะ
แล้วส่วนตัวป้าคิดยังไงอะคะ
ป้าว่าไม่น่าไม่น่าเข้าอ่ะ เพราะคนไทยเรายังอะไรความรู้อะไรทั่ว ๆ ไปเนี่ยคนไทยยังยังไม่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นอ่ะ ไม่น่าเข้าถึงกับต่างประเทศเขาได้อ่ะ
แล้วคุณป้าพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ <laughs> ป้าไม่พร้อมหรอกป้าก็อยู่ของป้าอย่างเงี้ย
รู้จัก AEC ไหมคะ
ครับ
คิดว่า ตัวเองพร้อมหรือยังเกี่ยวกับการเข้าร่วมอาเซียน
ก็ ก็พร้อมในส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วส่วนไหนที่คิดว่ายังไม่พร้อม
น่าจะเป็นเรื่องภาษา
แล้ว
น่าจะเป็นด้านภาษา
แล้วคิดว่าโดยรวมอ่ะประเทศไทยอ่ะพร้อมเข้าร่วมอาเซียนหรือยัง
ถ้าเป็น ถ้าเป็นโดยรวมคิดว่ายังไม่พร้อมครับเพราะว่า เอ่อเศรษฐกิจประชาคมอาเซียนเนี่ยคือ รัฐบาลเป็นคนกำหนดเอกชนยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็คือในเรื่องภาษามันยัง ยังเขาอาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารใน ก็คือในประเทศเรายังยังไม่ค่อยแข็งแรงในเรื่องภาษายังเท่าที่ควรนะครับก็คือมันจะมีข้อด้อยในเรื่องในเรื่องนี้
รู้จัก AEC ไหมคะ
รู้จักค่ะ
AEC คืออะไร
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปะ อาเซียนปะ
AEC มีมีกี่ประเทศ
แปดมั้งแปดค่ะ
มีประเทศอะไรบ้าง
โอ้ยใครจะจำได้มันเยอะเนาะ เอาไม่เอาครบได้ปะ <laughs> ก็ไทยลาวพม่าเวียดนามสิงคโปร์บรูไน อะไรอีกอะฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียอะไรอีกอะเหนือคิดไม่ออก
แล้วบอกแปดนี่เกินแปด
เอาเหรออ่ะแปดก็พอก็ได้
คิดว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังเกี่ยวกับการเข้าร่วมอาเซียน
<laughs> ถ้าถามว่าถามกิฟต์หรือถามใครอะถามทุกคน
ถามความคิดของกิฟ
ก็ถามว่าพร้อมไหมถ้า ไม่ได้ไม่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 ได้อะไรนะแต่ว่าน่าจะคนไทยส่วนมากน่าจะยังไม่พร้อมนะแล้วสำหรับกิฟก็พร้อมอะ ได้หมด
แล้วทำไมคิดว่าส่วนมากไม่พร้อม
ไม่รู้ดิเพราะว่าดูจากอ่าถ้าเข้า AEC นี่เขาต้องแบบต้องแบบเน้นทักษะทางด้านภาษาใช่ป่ะเพราะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการที่ทำงานเป็นหลักแต่ว่าส่วนมากคือเด็กไทยจากผลการสำรวจของ อี เอฟ รู้จัก อี เอฟ ใช่ไหมคะ อ่าไม่รู้จักไม่เป็นไร สถาบันอ่าเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี้ยผลสำรวจมาว่าประเทศไทยน่าจะติดอันดับต้นๆของ อ่าอ่อนด้านภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าภาพรวมโดยส่วนมากถ้าแบบเด็กตามกรุงเทพเนี้ยก็น่าจะน่าโอเค
แค่กรุงเทพ
คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่ะ
เอ ซี ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ป้ารู้จักหรือเปล่าครับ
เราไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
เอาเท่าที่
เอาเท่าที่รู้ก็ได้ครับว่าเคยได้พอเคยได้ยินมาหรือเปล่าเกี่ยวกับ AEC ครับ
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราไม่ได้ดูโทรทัศน์
อ๋อครับครับ
นู่นน่ะป้าคนนู้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงรู้จัก AEC ไหมคะ
AEC
อาเซียนนะคะที่เราจะเข้าร่วมอาเซียนกัน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ใช่ไหมขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยไปไหนได้ยินแต่ไม่เคยไปไหน
ที่ที่เขาจะเข้าที่ประเทศไทยจะเข้าร่วมอาเซียน
ไป ไปไหนไม่ถูกลูก
ไม่ใช่
ป้าป้ารู้จักหรือเปล่าครับว่ามันมันคืออะไรมันมีอะไร
ไม่รู้จัก
ไหมคะ
AEC AEC อืม
อาเซียนนะคะ
อาเซียน
ที่แบบที่ประเทศจะเข้าร่วมอาเซียน
อ๋อสิบประเทศที่ไหมอ๋อครับครับพอรู้พอรู้ครับผม
ลุงคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยพร้อมหรือยังกับการเข้าร่วมอาเซียน
ก็น่าจะพร้อมแล้วนะเพราะว่าทุกประเทศเขาก็พร้อมแล้ว ถ้าหากว่าไม่พร้อมก็ต้อง เอ่อต้องต้องเร่งรีบเข้านะครับผมตรงนี้นะ
แล้วคุณลุงคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณลุงคิดว่าพร้อมแล้ว
นะก็ประการแรกก็นะ ในกลุ่มอาเซียนเราก็ถือว่าเราเป็นแนวหน้า นะเป็นระดับผู้นำในระดับอาเซียนมา ทุกอย่างก็น่าจะมีความพร้อมแม้ไม่เต็มร้อยก็น่าจะพร้อมนะพร้อมมากนะคิดว่าพร้อมมากๆในระดับสิบประเทศด้วยกันเนี่ยนะ นะเราอาจจะแพ้ ไม่กี่ประเทศอาจจะหนึ่งหรือสองประเทศแค่นั้นเองนะนอกนั้นเราน่าจะอยู่ระดับแถวหน้าอยู่
แล้วแล้วส่วนตัวคุณลุงอ่ะพร้อมหรือยังคะ
โอเคก็ ลุงก็คิดว่าเตรียมการเอาไว้นะนะ คือเตรียมการหนึ่งลูกของลุงนะ นะระดับการศึกษาก็ต้องพัฒนา นะส่วนตัวของลุงเองก็ นะก็ก็คิดว่าต้องพร้อมนะ นะเรื่อง นะพร้อมที่จะรับพรรคพวกจากด้านอาเซียนด้วยกันนะครับผม
เอ ซี อ่ะรู้จักปะ
ไม่รู้จัก
เอ ซี AEC อ่ะสมาคมอะไร
สมาคมอะไร ไม่รู้
ไม่รู้เหรอแล้วรู้ไหม AEC มีประเทศอะไรบ้าง
ไม่รู้อีกอ่ะ
น้องรู้จักสมาคมเศรษฐกิจอาเซียนไหม
รู้จักครับ
คืออะไรอ่ะ
มันคือ
เศรษฐกิจ
ไอไอเศรษฐกิจ
แต่ละประเทศสิบประเทศครับ
ต่างแล้วประเทศนะครับ
แต่ละประเทศ
คนแล้วแต่ต่างต่างประเทศอ่ะ
น้องคิดว่าประเทศไทยพร้อมหรือยังกับการเข้าร่วมอาเซียน
พร้อมครับ
มากเลยครับทำไมถึงคิดว่าพร้อมครับ
เพราะว่าประชากรคนไทยเยอะครับ
แล้วแล้วพวกน้องๆพร้อมหรือยังที่จะเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจ
พร้อมครับ
ผมไม่พร้อมครับผมจะกลับบ้านเลยครับทำไมถึงคิดว่าตัวเองพร้อมอ่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนไทยครับ
แล้วแล้วแล้วภาษาอังกฤษได้กันหรือยัง
ยัง
ได้นิดครับก็พอได้ครับ
แล้วแล้วถ้าเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วเขาพูดภาษาอังกฤษกันต่างชาติเข้ามาเราจะคุยกับเขาได้หรือเปล่า
เอ เอ็น มดครับบอกเลย
นี่เราไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับอาเซียนเกี่ยวกับบุคคลทั่วไปนะเขาก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอาเซียนเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามีนักศึกษาอะไรเงี้ยนักเรียนบางคนอ่ะก็รู้จักบ้างเว้ย
อ๋อเออเนี่ยแล้วส่วนพวกพ่อค้าแม่ค้าคนขายของอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่าแบบเออเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบเนี้ยแบบเขาก็แบบงงๆว่าเออมันคืออะไรทำไมมันอะไรอย่างเงี้ย
พวกยามแม่บ้านก็เหมือนกัน ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอาเซียนเท่าไหร่อ่ะเขาก็แบบว่าเออเรียนไม่เรียนมาน้อยอ่ะเออเขาก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพวกภาษาอังกฤษอ่ะเพราะมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะใช่ไหมล่ะ
ก็ก็คือสรุปใช่ป่ะที่ไปทำมาก็คือแบบก็คนส่วนมากอ่ะไม่รู้เลยว่าอาเซียนอ่ะมันคืออะไร เข้ามาทำไมแล้วทำไมต้องแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมีภาษาอังกฤษทำไมต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดอ่ะเออประมาณเนี้ย
อืม แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง